กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไปอยู่กันในเกม Apex Legends เนื่องจากไม่ได้ลงคลิปนานเลยคุณผู้ชมคลิปพาร์ทโมก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อวันที่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ไปติดตามพาร์ทโมผมได้นะครับถึง part ที่สิบห้าแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาเล่น Apex Legends ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับดูฝีมือแบบความกากของกูกูเล่น ก็ไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะคุณผู้ชมกับเกม Apex นี้ก็ไม่เสียเวลาพูดไม่รู้จะพูดที่อะไรแล้วโม้เยอะแล้วกูอะเราไปเจอในคลิปกันได้เลยนะครับผู้ชมก่อนที่เราจะไปเล่นกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้ดู กันด้วยนะครับผม <laughs> เชื่อกว่าใจไม่ทัน เดี๋ยวป่ะคุณผู้ชมส่วนคำพูดจาเรื่องสุภาพก็ขอโทษคุณผู้ชมทุกคนนะที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมก็ได้เลยไป ไปโอเคคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกมกันแล้วนะครับเพื่อนเสียงผมเบาไปปะถ้าเบาไปขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ เออเราไม่ได้ลงคลิปให้คุณผู้ชมดูหลายวันแล้วนะ เดี๋ยวนะผมลดภาพก่อน มันอาจจะเกิดการกระตุกได้ ลดเอฟเฟกต์เป็นกลางแล้วกันลดแค่นี้พอคุณผู้ชมไหม ไปครับคุณผู้ชมลุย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 เอ่อลืมบอกโหมดเล่นโหมดอ่า area โหมด arena นะฮะ อ่านถูกป่าวะกดเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามา warm ฝีมือกันก่อนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมแบบติดลมอะไรก็เดี๋ยวจะมาเล่นอ่าในโหมดธรรมดาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับก็โหมด arena เป็นโหมดที่แบบว่าเวลาผมเล่นแล้วมันรู้สึกว่าจบเร็วดีนะเออคุณผู้ชมดูง่ายดีหรือเปล่าวะใครที่อยากให้ผมเล่นโหมดใหญ่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับคุณผู้ชม โหมดเล่นสามคนอ่ะ Apex มันจะมีโหมดสามคนนะคือ น้องสาวของ พี่
No breath to steady,
น้องสาว แอช
no heart to calm.
ไม่ได้เล่นตัวน้องมานานแล้วน้องแอชน้องแอชจ๋า
I don't push the envelope, I shred it.
จอ skin เหมือนโหดอะ ดูเล่นโหดเปล่าโหฝั่งกูน่าจะเฉยๆทุกคนเลย เฮ้ยไม่แน่นะอาจจะเออหรือแบบว่าปลอม ตัวมาก็ได้แบบใส่
Come on, we've got work to do.
skin กากๆมาเล่นอะไรเงี้ย หรือเปล่าไอ้เหี้ยมันแบกกูหน่อยนะ โอ้เยอะ โอ้ ไม่โชว์ค่าไอ้เหี้ยเลยเลย เอาแล้วทีนี้ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคุณผู้ชมมีร้อยแปดสิบสองหดอุ้ยไม่แน่เลยไปดูถูกเขาเขาอาจจะเก่งกว่าเราก็ได้ ไม่เขาเก่งกว่าเราอยู่แล้วกูอากาก
Fight.
เลือกปืน ไป
I command from above, and I dominate below.
ลุย ไปเพื่อนสู้เขาหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวไปหย่องเขานะ ไม่ได้เล่นนานแล้วว่ะเพื่อนๆ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าหลังไมค์ก็ไม่ได้เล่นเลยด้วยซ้ำ มาอัดด้นๆสดๆเลยอ่ะแต่ว่า ต้องต้องมาลองดูว่าผมจะเก่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะคุณผู้ชมมา ไปลุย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 
So much potential.
เดินไปทางไหนอ๋อนู่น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 
Enemy far off.
เดินไปทางเดียวกับเราเลยไปเพื่อนลุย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  เฮ้ยเปิดฉากยิงอะไรวะ โอ้ยปีนได้แม่งเอ้ยกูโชว์หน่อย เสียงเท้ามาข้างหลังวะ
Care package arriving.
เฮ้ยสวัสดี ลูกซองยัดกูเลยเหรอ
Enemy down.
หลังมีหลังมี
Reloading.
เอาสวัสดี สวัสดีเพื่อนกูอยู่นี่
Shield. Reloading.
เฮ้ยมันช่วยยิงนี่ยิงนี่ มาดิ
I shoot an enemy shield.
ตายตายตายไหมตายไหมตาย
Reloading.
ผมหนึ่ง
Enemy down.
มึงรู้จักกระโดดยิงหรือเปล่าอืม
This team
ยังตึงกูบอกเลย
Well done.
ก็ยังเก่งเหมือนเดิมเพื่อนแบกเหมือนเดิม เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เฮ้ยฝั่งนู้นออกคนนึงด้วยเว้ย อ่อนให้เขาหน่อยเว้ยเรา
Or die.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผม ซื้อเกาะไว้อันหนึ่งดีกว่าอย่างน้อยเราก็มีลูกซองเล่นเราไม่ต้องอัพลูกซองเยอะคุณผู้ชม เกต โคตรเท่โคตรเท่ยังโหดบอกเลยยังโหด หัวใจกูเต้นตุบตับ ไปต่อครับคุณผู้ชม ลุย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 มันจะมาฝั่งเดิม ลองดูต้องลองดู อาจจะมาฝั่งเดิมก็ได้นะ ใครจะไปรู้ มามามา เฮ้ยน้องหมวยอุ้ย อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะ
Target spotted. Far off. These bonds aren't easily broken. I'm under fire.
เฮ้ยเฮ้ยยิงอะไรยิงอะไร ยิงอะไรยิงอะไรเฮ้ยยิงอะไรเฮ้ยไม่ตาย โอ้ยไม่แม่นเลยกู โดนลุมนะมึงโดนลุมอยู่นะโดนลุมอยู่นะคุณยิงอะไรอ่ะ ไหนวะไหนแล้ว
Reloading.
โอ้ย ล้มหนึ่งมาดิ ไม่ลุมมึงเลยกูไม่ลุมมึงเลยจริง อย่างคมบอกเลยอย่างคม เอาหรอกไอ้เหี้ยมันอยู่กันสองคนเราไปลุมเขาเอาไอ้เหี้ยอยู่คนเดียว คุณผู้ชม ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งออกหมดแล้วทำไงดีอะเราจะสงสารเขาไหมเราจะแบบให้เขาไปยิงแล้วเราค่อยไปไหมเอา ไหม
Victory is close.
สงสารเขาหน่อย เนาะไปไป
Don't let it slip away.
สวย เปิดมาคลิปแรกสำหรับรอบที่ไม่ได้เล่นเอฟเฟกต์มานานก็มาถึงก็แบบว่าชิลๆแล้วอ่ะน้องๆ
I'm out of light ammo. I'm out of energy ammo.
มามาเดี๋ยวรอรอก่อน ไปไปไปพวกเองไปลุยก่อนเลยไป
Round three.
ข้าให้พวกเองไปยิงเลย ข้าจะเดินเดินดูดูพวกเองแล้วกันเนี่ยข้างหน้าเลยเนี่ย
Enemy here.
เดินมาข้างหน้าแล้ว ว่าฆ่ากูเลยกูอยู่คนเดียวก็ได้เนี่ยมัน อยู่นั่นน่ะ
The enemy is here.
เห็นไหมคุณผู้ชมผมเห็นแล้วนะเนี่ยนี่ไงเร็วเร็วเร็วเออยิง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  ทีละคนทีละคนทีละคนเพื่อนทีละคน ไปลุมเขาทำไมอ่ะ ไปลุมเขาทำไม อย่ายิงกู โอ้เพื่อนเราไม่ทีละคนเลยวะ แชมเปี้ยนวะ
We have a winner.
นี่อ่ะนี่เหรอไหว้พระจันทร์ไปหนึ่งทีปุ๊บปุ๊บพระชาไหว้หนึ่งที <laughs> มาคุณผู้ชมก็เรามาอยู่ในหน้าคอนโซลเหมือนเดิมแล้วก็ส่งคำพูดจาด้วยสุภาพขอโทษคุณผู้ชมณที่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเสียงผมมันอาจจะเบาๆหน่อยนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะไปพัฒนาเสียงใหม่ครับไปซื้อ sound card เสียงกูเบาจัดเลยเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เจอคลิปหน้าคุณผู้ชมไป
This legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive.